กลับมาว่ากันต่อในช่วงที่2ครับของรายการถนนกำปั้นนะครับยังคงอยู่กับผมและคุณโอเหมือนเช่นเคยนะครับช่วงนี้ก็
ครับ ครับ
ไปกันเร็วนิดหนึ่งแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขออนุญาตย้ำคำถามอีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
คำถามที่จะให้ร่วมสนุกชิงเสื้อสวยๆจากมวยสยามเอ็กซ์ต้านะครับ
ครับ
ข้อแรกครับนักมวยท่านใดอายุมากที่สุดและนักมวยท่านใดอายุน้อยที่สุดในมวยสยามเอ็กซ์ต้าฉบับนี้นะครับ
ทั้ง6 คนนะครับ 6 ท่าน
ทั้ง 6 คนนี้นะครับและข้อที่2ครับบุคคลท่านใดเป็นผู้จุดประกายการมอบรางวัลหอเกียรติยศ Hall of Fame ข้อสุดท้ายครับหน้าที่ 74 ของนิตยสารมวยสยามเอ็กซ์ต้าฉบับที่ 2 นี้เป็นรูปของนักชกคนใดและฉายาในหน้านี้ชื่อว่าอะไรครับทราบคำตอบแล้วพิมพ์ SS เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4890011 นะครับ
ครับ
รางวัลเสื้อมวยสยามเอ็กซ์ต้า1รางวัล
ครับผม
วันนี้นะ อ่ะ ว่ากันต่อในช่วงที่2
กระศึกเกียรติยงยุทธครับของโกลายไปดูในช่วงไฮไลท์มวยไทยได้เลยนะครับ
ไฮไลท์มวยไทย สนับสนุนโดย เวทีมวยราชดำเนิน
ครับมีคู่ค้ำของรายการนะครับ
ครับ
ฝ่ายแดงก็เป็นศักดิ์สุรินทร์เกียรติยงยุทธนะครับ มาในพิกัด138ปอนด์นะครับพบกับทางด้านของโอโรโน เมืองศรีมา
ครับโอโรโนเมืองศรีมานี่ก็เพิ่งจะ comeback กลับมานะครับหลังจากที่หายไปพักหนึ่ง
ครับ
นะครับกลับมาชกไปไฟต์หนึ่งแล้วนะครับไฟต์นี้ชกกันในพิกัด138 ปอนด์ครับเรทเปิดให้ศักดิ์สุรินทร์ครับมวยที่ต้องบอกว่ามีเจ้ามีเจ้ามีองค์มีองค์คนนี้
ใช่ครับ
นะครับ หายไปนานเหมือนกันครับช่วงนี้กรรมการมงคลคำสุวรรณครับเป็นผู้ห้ามนี่เป็นเกมในช่วงยกที่3ครับ2ยกแรกเนี่ยสถานการณ์อยู่ที่ศักดิ์สุรินทร์ครับนักมวยทางด้านฝ่ายแดงครับได้เปรียบอยู่19 เดี๋ยวดูวันนี้จะมีองค์ลงหรือเปล่าครับศักดิ์สุรินทร์
ครับ ยิ่งเป็นมวยของโปรโมเตอร์ด้วยนะครับ
ครับ ในขณะที่ โอโรโนเมืองศรีมา นี่คนนี้ครับตีเข่าดุดันจริงๆได้ใหญ่ได้รูปร่างด้วย
ครับ
นี่ครับเดินปักศอกเข้าไป ศักดิ์สุรินทร์ว่าไงโอโรโนโอ้โหซ้ายวืดเจอเกี่ยวหักเทอ้าว มีเฮเหมือนกันเนี่ยมีเฮเหมือนกันโอ้โหซ้ายของโอโรโนยกสูงแล้วโดนเททิ้งคืน
ครับ โอ้โหแต่ วางแข้ง
แม่เกมเบียดจะ โอโรโนซ้ายซ้ายโอ้โห
ดูคู่โอ้โหหนักหน่วงจริงๆ
โชว์ดีเหลือเกิน
ครับ ก็ยังเข้าวงในนี้ก็ยังดูคู่ขี้อยู่นะครับ
ครับ
แทงกันไม่ค่อยได้ มีโอโรโน่ได้มานิดนึง
ล็อกในราคายังใกล้เคียงครับ
แต่แข้งนี้น่ากลัวอ้าว
โอ้ 1 2 3 อ้าวโดนหมัดมีเซมีเซโอโรโน ศักดิ์สุรินทร์ได้ใจครับเดินอ้าวโดนรัดเททิ้ง
อ้าว
แม่ศักดิ์สุรินทร์ครับ3ยกเป็นต่ออยู่เล็กน้อยยกนี้หมดยกที่3นี่
ครับ
ราคากลับมาชี้เสมอโอโรโนเลยครับ
ก็ดูคู่ขี้นะครับหัวยก 3เนี่ย
ครับแล้วดูได้ส่งได้หักล้มปลายยกด้วย
ครับ
นี่เป็นเกมยกที่4ครับ
ทางด้านศักดิ์สุรินทร์ต้องเดินแล้วครับเจออย่างนี้ครับองค์จะลงหรือเปล่า ยกสี่แล้ว
ช่วงพักยกแหมทีมงาน ต้องบอกว่าตอนช่วงพักยกนี่ต้องซูมไปเลยนะถ้าศักดิ์สุรินทร์มาชกนี่ต้องดูเลยครับช่วงหมดยก3ยก4นี่
มีอาการอะไรหรือเปล่าโอ้โหเริ่มมาแล้วครับ
อาหามาเลยครับแข็งแกร่งจริงๆครับศักดิ์สุรินทร์ มาเลยครับมาดุด้วยเดินชนเดินบวกโอ้1 2 3โอโรโน่เอาโดนแล้วอาการไม่ดีครับ
โอ้โหแล้วมีสาวหมัดตรงนี้เมาครับโอโรโน่ เอา ครับ หยุดเลยนะครับพอโดนเมื่อกี้
ใช่ครับเอาแล้วซ้ายหยุดไม่อยู่แล้วเตะทิ้งต้องตีกันเชียงเลยครับเพราะว่าพอออกไปปุ๊บนี่ศักดิ์สุรินทร์แกเดินถึงตัว
เอา ครับ คือบี้ติดนะครับสวิงน่ะ
ครับ
บางแข้งในแข้งเดียวนะครับโอโรโน่เจอเข้ามา
ใช่ครับ
2-3 หมัดกระทุ้งติดตัวเลย
ทะเลาะไม่เลิกครับดูครับศักดิ์สุรินทร์แกบังเนี่ยยกแขนบังแล้วบวกเลย
ครับ
แล้วพอจับในดูครับฟัดในแหมโอโรโน่นี่มวยเข่านะ
โอ้โหคราวนี้เด้งตีสวยแต่ศักดิ์สุรินทร์ดูดีกว่านะครับ
ศักดิ์สุรินทร์นี่มวยเข่าดุ เนี่ยครับ
โอ้มีหมัดทั้งเข่าโอ้โห
โอ้หักเท โดนล้มทับอีก
ดูแล้วนี่องค์ลงแล้วครับตอนนี้ศักดิ์สุรินทร์
โอโรโน่
อ้าวชักไปใหญ่แล้วครับโอโรโน่
ว่ายังไงโดนรัดแล้วโดนล้มเอาเกี่ยวเชือกแหมเกี่ยวเชือกช่วยดอกนี้ก็แหมแต่มันก็ทำให้สถานการณ์ไปยิ่งเป็นรองเยอะเลยครับ
เอา ครับเอาโดน
แหมจะเกี่ยวหักลงนี้ไม่ลงครับเกือบเสียท่าเหมือนกันศักดิ์สุรินทร์ แกฟัดไปเรื่อยอ่ะ
คือ และความแข็งแรงนี่ศักดิ์สุรินทร์ดูดีกว่าเลยนะครับตอนนี้
ครับ
มาถึงช่วงยกสี่นี่อ้าวหักล้มได้อีกละ
โอ้ไปแล้วครับ
อย่างนี้นี่น่าจะหมดนะ
โอ้โดนหักปลายยกอีก
แล้วปะ โอ้โหดู
แฟนมวย
เซียนเซียนเซ็งนะครับ
50 เลยครับ
โอ้โห
40ไล่ต่อยกสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
เสียทรงเสียอาการไปหน่อยครับ โอโรโน่ยกสุดท้ายต้องกลับมาเป็นฝ่ายชิงเดินบ้าง
จะมีพลิกเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าครับ 25-1 วันนี้จะมีไหมคู่นี้
ทำนักข่าวผมเป็นเศรษฐีไป2 วัน
พักนึง โอ้โห ดูอย่างนี้ไม่น่าจะรอดแล้วครับโอโรโน่
ครับ พยายามกัดฟันแทงอ้าวโดนเกี่ยวล้มหัวทิ่มไปอีกแข้งขามันชักจะอ่อนแย่แล้วครับโอโรโน่
เอา ครับ
พยายามจะปัดล่างให้เขาเหมือนกัน
หรือว่าอาจจะแวบไปเห็นอะไรข้างล่างเวทีหรือเปล่าโอโรโน่
ถอดใจเปล่า
คู่นี้ครับเดี๋ยวมีอะไรให้ชมนะครับหลังจากหมดยก ดูอ่อนแรงไปเลยนะครับโอโรโน่
เนี่ยครับหมดยกสุดท้ายครับ ก็โอโรโน่ครับไหว้ ทางด้านของศักดิ์สุรินทร์ครับไหว้นักมวยรุ่นพี่ก่อนที่จะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
ครับ
นะครับ แล้วหลังจากดูด้านหลังครับโอโรโน่กำลังเดินลงจากเวทีไปด้านนู้น ศักดิ์สุรินทร์ถ่ายรูปอยู่
มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็คือโอโรโน่นั้นลงไปแล้วโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมพอดีด้านหลังนะครับ
ครับ ข้อหาลักทรัพย์
ใช่เป็นคดีลักทรัพย์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี
โอ้โหจำนวนเงิน
2554
แฟนเป็นคนฟ้องเลยนะ <laughs> โอ้โห
เป็นคู่ฟ้องคู่กรณีก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นอดีตภรรยาเก่าเป็นชาวต่างชาติ
ครับ
นะครับ เห็นว่ายอมความกันแล้วแต่ปรากฏว่าทางแฟนเนี่ยไม่ได้ถอนแจ้งความ
ครับ
ก็เลยเป็นคดี
ก็ต้อง เรียกว่าขอซ้ำกรรมซัดเลยนะครับมวยแพ้ขาดแล้วยังมาโดนจับตอนลงเวทีอีกนี่
ครับ
มาถึงคู่ รองของรายการบ้างนะครับเดชสอเพลินจิตนะครับพบกับทางด้านของศักดิ์นรินทร์น้อยออ้วนสุวรรณนะครับมาในพิกัด103ปอนด์ครับ
ครับ คู่นี้ทางด้านของ เดชนั้นเดชเปิดให้เป็นต่อแพ้ครับ 3-2 เลยมีกรรมการอำนาจสายฉลาดเป็นผู้ห้าม
ครับ
แต่ว่าเกม2ยกเนี่ยศักดิ์นรินทร์ครับแข้งขวาเตะได้หนักเหลือเกิน
ดูนะครับ
2ยกนี่ศักดิ์นรินทร์พลิกกลับมาเป็นต่อ19ครับทั้งที่ขึ้นมาเนี่ยเรทเปิดเดชนะครับ 3-2
ครับ โอ้โห ดูเมื่อกี้ยก3นี่เตะแล้วคาด้วยนะครับ
ครับแล้วดูครับเตะแล้วคาเตะแล้วอัดเข้าไปเดชทำท่าจะไปไม่เป็นในยกที่
หนักหน่วงรุนแรง ครับมาดู
3ไปเลยครับ 11
ยก4นี่ยิ่งได้ใจแล้วครับทางด้านศักดิ์นรินทร์น้อยเดินเข้าวางแข้งไป2ดอกแล้วนะครับเมื่อกี้ แล้วมีแทงเข่าอีก โอ้โห แล้วดูแล้วเดชนี่ไปไม่เป็นจริงๆครับเดินไม่ให้เขาเข่าอีก
ครับคือเดชนะเดชเฉยๆไม่ใช่ณเดชน์
อ๋อธนเดชจะหล่อกว่านี้ใช่ไหมครับ
ถ้าณเดชน์จะทำได้ดีกว่านี้ เนี่ยครับดูครับศักดิ์นรินทร์
พยายามสาวหมัดนะครับลุ้นต้องลุ้นอย่างนี้นะครับเดช โอ้โหแ
โอ้โหรัดแทง
ล้วสูงยาวกว่าอีกนะครับ
แล้วทรงแกเดินด้วยดิ แล้วโต้กันไปโต้กันมาโต้ได้หนักโต้ได้แน่นด้วย
ครับ
แม่โดน
แทงลูกนี้ โอ้โหแล้ววะยิงหมัดแล้วมีแกว่งนี้ก็
ครับ
เรียบร้อยครับ
เกี่ยวเข้าไปอ๋อโดนหมัดนิดนึงไม่เป็นไรโอ้ขวายาวเหลือเกินครับ
โดนคืนบ้าง
ศักดิ์นรินทร์
คือรอให้เดชเดินเข้าหาแล้วรอดักแข้งอย่างเดียวก็พอแล้วครับแข้งขวาเนี่ย
ชื่อนะชื่อศักดิ์นรินทร์น้อยนะครับแต่ดูตัวแล้วนี่ไม่น้อยเลยครับ
โอ้โห ครับ ไม่น้อยโอ้โห
สี่ยกไปเลยครับเกมขาด
ไม่มีราคาแล้วนะครับ
ครับ คนไปรอดู
โอ้เนี่ยวันนี้ชาวต่างชาติเยอะแล้วเนี่ย
ข้างหลังกันมากกว่า
ครับ
ยกสุดท้ายครับ
ก็ต้องเดินแล้วครับเดช เป็นรองเยอะ หวังหมัดปาฏิหาริย์
ใช่แล้วคือมวยจังหวะฝีมือด้วยกันในมวยจังหวะแข้งเหมือนกันแต่ว่าแข้งตัวเองดันไปสั้นกว่าคู่ชกเนี่ย
ก็อย่างนี้ก็ลำบากครับต้องลงทุนเข้าให้ติดนะครับเนี่ยต้องอย่างนี้ละ
ครับ ใช่ เอาละครับจับในรัดแล้วหักเท
คือยิ่งเข้าไม่ติดยิ่งลำบากเพราะตัวสั้นกว่าเยอะครับ โอ้พยายามยิงหมัดนะครับ อาวุธสุดท้าย ก็เข้าเหมือนกันครับแต่ มันยังไม่ค่อยจะเท่าไหร่
แล้วดูศักดิ์นรินทร์น้อยโดนขึ้นไปปุ๊บนี่ก็คว้าเลย
ครับ
หมดยกสุดท้ายครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาครับ เดชที่ขึ้นมาต่อแพงแพ้สบาย
<laughs>
<laughs> ศักดิ์นรินทร์น้อยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปขาดลอย
พอมาถึงคู่เอกของรายการนะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกเกียรติยงยุทธนะครับพบกับทางด้านของเอกฤทธิ์ม.กรุงเทพธนบุรีนะครับในพิกัด130 ปอนด์นะครับทางด้านเพชรเอกแต่ว่าเอกฤทธิ์นี่132 ปอนด์ครับ
ก็เก๋าทั้งคู่ครับเพชรเอกอาจจะได้เก๋ากว่าเสียด้วยซ้ำไป
ดูรูปร่างนี่คู่
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีแหมระยะนี้ กรรมการ เดี่ยวมือหนึ่งระยะหลังนี่ดูเหมือนจะตกเป็นของชุมพลอินตยศซะแล้วครับกรรมการคนนี้
ครับ
หลังจากที่บรรดาแกนหลักทั้งหลายโดนกระแสของแฟนมวยจนต้องหลบไปปลีกวิเวกกันมา
โดนโอ้โห หลายท่านเลยนะครับ
ครับ
คือถ้าโดนอีกนี่คงไม่มีเหลือแล้วครับกรรมการ
โอ้ เกมคู่นี้นี่เป็นทางด้านเพชรเอกครับต่อน้ำหนักให้นะ130 ต่อ 132 ปอนด์
ครับ
เรทเปิดเพชรเอกครับมวยโปรโมเตอร์ด้วยต่อแพงเลย 3-2 ขึ้นมาหมดยกแรกนี่ 7-4 เลยนะ หมดยก 2 นี่ ราคาอยู่แค่เสมอนะครับแต่ดูหมดยก3สิครับว่าจะเป็นอย่างไร
ก็แลกกันทั้งคู่นะครับ
โอ้โห
ดูแล้วนี่ทางด้าน
เจอฮุกขวาเข้าไปครับ เพชรเอก
เอก
ยัดไส้ยัดไส้เอกฤทธิ์
ดูเอกฤทธิ์ชักมาแล้วครับปลายยก3นี่ มีทำได้จ่าแจ้ง หลายจังหวะครับ อ้าว
หักไม่ลงอีกเพชรเอก
หัก ชักยุ่งชักยุ่ง
แม่ทำแล้วทำไม่ได้ครับทำแล้วทำได้เห็นไม่ถนัดหมดยก3นี่สถานการณ์ตอนนี้ดูเอกฤทธิ์ครับ
ครับ
เท่าไหร่นี่ 2-1 ต่อ3 รอง
โอ้โหชักมาแล้วครับเพราะว่า ดูแล้วนี่ทรงมวยดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้โหเราวางแข้งคืนลูกนี้
ครับ
ทางด้านเพชรเอกเดินก็จริงนะครับแต่ว่า
ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดอ่ะ
เดินแล้วมันยังทำอะไรไม่ได้ครับ เนี่ยวงในก็ ไม่ชัดเจนครับ แทงไม่เข้า
วันนี้นี่เอกฤทธิ์ได้ใหญ่ได้น้ำหนักด้วยคือจะรอให้เพชรเอกเดินขย่มให้ยุบนี่มันก็ต้องลำบากมวยตัวใหญ่โดนตัวเล็กตียุบนี่มัน
ครับ มันน่าเกลียด
โอ้โห
โอ้โหครับเนี่ยพยายามเดินบี้แล้วนะครับ
แต่ว่าวันนี้เดินครับ
เพชรเอก
แต่เอกฤทธิ์แกตั้งค้ำตั้งบังคือเป็นมวยจุกจิกอ่ะเป็นมวยชกยากอยู่แล้วด้วย
ครับ
ของอาจารย์เอกชัยเหลืองสะอาดเขา
คือ ทำอะไรก็ไม่ถนัดนะครับ เพชรเอก เนี่ยเจอเอกฤทธิ์นี่ คอย
เนี่ยครับไล่แขนบังแล้วค้ำเอาไว้
ดักไปเรื่อย
กว่าจะเข้าถึงตัวก็ต้องฝ่าดงเข่าฝ่าดงดักแทงฝ่าแข้งเข้ามาก่อนจะมาไล่คว้าจับกันง่ายๆมวยระดับเอกฤทธิ์บอกไม่ยอมไม่ยอม
ครับ เนี่ย คือเนี่ยเดินหาแข้งนะครับ โอ้โห แต่เพชรเอกก็สู้สุดๆเลยนะครับเนี่ยเดินบี้ไม่สนใจเหมือนกันลงทุนไปก่อน
ครับ
แต่เจอดักแทงเนี่ยแต่ละดอกนี่ ดูแล้วนี่เหนื่อยครับ โอ้โหแล้วมาเจอ
นี่
ล็อกล่างลูกนี้นี่ไปเลย
มาเจออย่างนี้ดิหนีไม่ออกเลยไปเลย เอาละครับยังเชียร์ยังได้เชียร์โอ้โหโยนแทงเขาแต่ตัวเองโดนเททิ้งซะอีก
อ้าว ครับ
หมดยกสี่นี่ ไปเลยครับ ไปเสียท่าลูกจังหวะโดนหักเททิ้งแล้วแบบเสียทิ้งแบบผิดทรงด้วย
ครับ
มาท่านต่อ
โอ้ ท่านต่อ
คุณหยิกสยามมาเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้หายหน้าหายตาเป็นนาน
<laughs> ก้มหน้า ต้องพยายามเดินสาวหมัดแล้วครับเพชรเอก เป็นรองเยอะนะครับหมดยกสี่ แทงก็ไม่ชัดเจนครับ เนี่ยโอ้โหกลายเป็น เอกฤทธิ์ดูจะดีกว่าขึ้นเรื่อยๆนะครับรอดักอย่างเดียวละ
เกมมาเข้าทางแล้ว
ครับ อ้าวกลายเป็นเขายิงหมัดแทนด้วยเพชรเอก โอ้เรียกว่า หมด ปัญญาทำแล้วครับ
หมดยกสุดท้ายครับเอกฤทธิ์ก็ยกมือขอโทษขอโพยก่อนจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับขาดลอยครับคู่นี้ขาดลอยปลายๆมีเสียวปลายๆเล็กๆนะ
ครับ
นั่นก็เป็นผลการแข่งขันในรายการศึกเกียรติยงยุทธนะครับคู่อื่นเป็นไง
ครับก็ยอดปฐพีป.สุวรรณโชตินะครับชนะคะแนนสายบัวพยัคฆ์อุบลนะครับ ศิลาชัยสิทธิ์เชษฐ์ชนะคะแนนโจโจ้ส.สำนักบก น้องบีเล็กเกียรติยงยุทธชนะคะแนนสานิต สวิตยิม นะครับเมสซี่
เมสซี่ปอประเสริฐยิมครับแพ้คะแนนวัชรพลต่อหลัก2แล้วก็ตามมาด้วยศักดิ์นรินทร์เกียรติยงยุทธครับที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คู่ค้ำครับชนะคะแนนโอโรโนเมืองศรีมาแบบชนิดที่ว่าโอโรโนลงจากเวทีมาแล้วต้องโดนตำรวจเชิญตัวไปยังสถานีตำรวจด้วยข้อหารักทรัพย์เดชสอประจิตก็แพ้คะแนนกับศักดิ์นรินทร์น้อยออ้วนสุวรรณ
ครับ ครับ
คู่เอกในรายการครับเพชรเอกเกียรติยงยุทธมวยโปรโมเตอร์ก็ต้องบอกงี้แพ้คะแนนเอกฤทธิ์มกรุงเทพธนบุรีหลังคู่เอกมีไหม
มีครับก็นรสิงห์ลูกบ้านใหญ่นะครับชนะ TKO ยก 4เล็กนะครับ
นรสิงห์เล็กนรสิงห์เล็ก
ชนะ TKO ยก4นะครับรัตนชัยสิทธิ์เจรัตน์นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายสุริยะสกิจรุ่งโรจน์นะครับชนะ TKO ยก3นะครับขุนเดชเกียรติยงยุทธครับ
ครับนั่นก็เป็นผลการแข่งขันในรายการศึกเกียรติยงยุทธวันนี้ขอบคุณโกลายคุณยงยุทธเลอวิศิษฏ์
ครับเลย
และขอบคุณสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับเอื้อเฟื้อสวยๆมาให้เรานำมาถ่ายทอดไปยังคุณผู้ชมแฟนมวยทุกท่านทั่วประเทศไทย
ครับ
นะครับวันนี้ ช่วงนี้ช่วงที่ 2ก็เดี๋ยวต้องเบรกพักกันอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อยังมีเวลาให้เหลือสำหรับการไปลุ้นมวยเก่าในอดีตกันบ้าง
ครับ ครับ
ไปดูผลงานของจอมบุกว่าจะเป็นอย่างไรช่วงนี้พักกันก่อนครับ